เจอกันของคุณปิ๊บกับคุณแป้ง
เฮ้ยผมว่าเรื่องดีๆเขาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เรื่องฟุตบอลน่ะ
เขาไม่ได้มี
ที่ยังคุยกันได้แต่ผมว่าอันเนี้ยการที่โพสต์แบบเนี้ย ความสัมพันธ์ที่ทำงานเรื่องฟุตบอลน่ะกลับมาทำงานกันได้
ไม่ใช่ AI ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกโหมาดามแป้งโพสต์เอง
ไม่ใช่อ๋อไม่ตัด
เรื่องดีแล้วดูหน้าคุณปวิณเนี่ยยิ้ม
ยิ้มเลย
ยิ้มแบบโอ้โห
คืออย่างนี้คือผมจะบอกให้ว่าเรารู้ว่าเราเองติดตามฟุตบอลไทยมาผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเนี่ย
ชอบไปหมด
เรารู้ว่าทุกคนต่างมีสไตล์ที่แตกต่าง
ใช่ใช่
โอเคบางคนจะอำในเรื่องที่เป็นจุดด้อยบ้างหรืออะไรบ้างนะทุกทีมอันนี้ว่าตามตรงอย่างเวลาเราจะอำลุงเนแต่สุดท้ายลุงเนเองการทำให้บุรีรัมย์เป็นแบบทุกวันนี้
อ่า อืม อ่า ก็ต้องยอมรับว่าแนวทางเขามันแข็งแกร่ง
ความจริงจังของเขา หรือการเด็ดขาดของเขานั่นคือจุดเด่นของเขาจริงๆเหมือนกันคุณแป้งเองใครจะไปบ่นเรื่องอารมณ์เอาอารมณ์นำเป็นที่ตั้งเอา emotional นำทางเอาแต่เขาบ้าเว้ยมึง
อืม เจ๋ง เออ ใช่
เอาเขาก็เอาเงินของเขามาลงมาสร้างมาทำโอเคในบางเรื่องที่มันอาจจะเป็นช่องโหว่คุณปิ๊บก็เหมือนกันเอาคนจะไปบ่นทีมเขาเรื่องวิธีคิดหรือวิธีการทำงานเอาแต่มึงดูข้างนอกก็ทำขนาด
อ่า แต่เขาทำ ข้างนอกอะ สนามซ้อมสนามแข่งดีหมด
หรือเป้าหมายเขาต่อการที่อยากทำฟุตบอลในการเอาทำบีจีหรือตอนทำทีมชาติสนามซ้อมให้ทีมชาติ
อ่าใช่ หรือถ่ายทอดสดเนี่ย
คือผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศนี้ทั้งหมดอ่ะ
มีแนวทางที่ดีหมด
มันมีสิ่งที่เหมือนกันคือเขาก็รักฟุตบอลเหมือนกัน
ถ้าทำงานร่วมกันได้มันยิ่งดี อาผมว่าเนี่ยคงมาช่วยแล้วล่ะ
ใช่
ช่วย
เรื่องอะไร
คงมาช่วย ผมว่าเรื่องถ่ายทอดสดแต่ผมว่าเขามาช่วยเรื่องถ่ายทอดสดว่ะ
ทีมชาติเหรอ
เรื่องลิขสิทธิ์ผมว่าบีจีจะได้ไทยลีก2นะ
ผมว่าเรื่องลิขสิทธิ์น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่
ถูกต้องแต่ผมว่าคงไม่ได้กลับมาอยู่ในสมาคมด้วยกันอะไรอย่างนี้หรอก แต่อาจจะเป็นแบบบีจีอาจมาช่วยประมูลถ่ายทอดสด
ไม่หรอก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  อืม
ผมว่าออกทรงนี้นะครับรอดู
อืม